แล้วพี่น้องตอนนี้มาพัก จะกินข้าวเที่ยง พักจะกินข้าวเที่ยง
คอยหัวลงเฮียน
อันนี้คือประมุขประธานค่ะคุณยายเพิ่นมานั่งให้กำลังใจลูกหลาน มานั่งยิ้มให้ก็มีแห้งอ่ะตัวโอ้ยเนาะอายุมั่นขวัญยืน
บ่ได้เพิ่นก็ว่ามานั่งถักกินนำบ่
มานั่งให้กำลังใจมายิ้มให้ก็ดีเด้อตัวนี่นะคุณพ่อคุณแม่ เพิ่นก็มาเบิ่งให้กำลังใจลูกหลานพากันเฮ็ดเมื่อยบ่น้อซั่นเพิ่นมาหังให้กำลังใจซั่นตัว ให้เบิ่งบรรยากาศกับพี่น้องให้กินข้าวเที่ยง คุณพ่อคุณแม่เพิ่น60อัพเพิ่นแข็งแรงเพิ่นก็ไปเฮ็ดซอยอยู่เด้ค่ะเพิ่นติล่ะ ผู้เพิ่นแข็งแรงเนาะ ลูกหลาน บรรยากาศ นี่กับข้าวเที่ยง เสริมหน่อไม้ น้ำหวาน เสริมหน่อไม้ มาเบิ่งแผนกแม่ครัว เบิ่งแผนกแม่ครัว แผนก อันนี้คือ ส่วนหนึ่งก็มาเตรียมเสบียงนะคะเตรียมอาหารเที่ยงไว้ถ่าหมู่ นะคะ โอ้ต้มไก่บ้านอีกต่างหากป้า ต้มไก่บ้านอีกต่างหาก
ไก่บ้านไก่ยังไม่ได้ต้มเลย
ฮะ โอ้ไก่ซื้อบ่เป็นไก่หลวงยืนยันแล้ว อันนี้เขาบ่ได้ยึดมาเนาะเขาซื้อมาเนาะ เพราะว่าไก่เพิ่นขังดีดีเพราะว่าถ้าเพ่นผ่านน้ำถนนยึดหมดอะนะ อันนี้แผนกแม่ครัวนะคะ ซอยกันปลาทอด ปลาหยัง แม่ครัวอสมเฮาค่ะมาทำหน้าที่อสมนี่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน แต่ว่าอาสาทุกอย่างภายในหมู่บ้าน บักฮวง อันนี้น้ำจิตน้ำใจค่ะบักฮวงค่ะบักฮวงบ่ได้ซื้อพี่น้องเฮาบริจาคผู้ใดมีนะคะบัก นาว นะคะ ชุมชน แต่ว่าผงชูรสนี่ซื้ออยู่เนาะ
แม่นซื้อแต่นี่ละไก่กับปลา
รถน้ำท่วมบ่ได้ซื้อ
อ๋อสู้รถน้ำท่วมบ่ได้ซื้ออสมยืนยันนะคะ
แม่
บริจาคกันคนละเล็กละหน่อยนะคะอาหารเที่ยงกินข้าวร่วมกันอันนี้บางย่อมบางย่อมนี่คือ อันนี้คือเขากำลังตำบางย่อมค่ะ บางย่อมนี่คือยึดมานะคะ
เอาไว้ไกลบ่ได้มันเด่น
บางย่อมนี่ยึดมาเป็นของหลวงเพราะว่ามันเกะกะถนน แผนกกฐิน
ปกติก็ยึดมาเด้อนี่ของหลวง ไปจัดรายการเนี่ยบอก
อันนี้คือโครงการบ้านสวยเมืองสุขนะคะ บ้านทงหมู่หาเฮาซอยกันคนละไม้คนละมือ อีกส่วนหนึ่งบ่ทันเข้ามานะอีกส่วนหนึ่ง บ่ทันแล้วบ่ทันมาสมทบกัน ไปแล้วมาพี่น้อง ได้การได้งานอยู่เด้นี่ ได้การได้งานอยู่เด้มื้อนี้ โอ้แผนกล้างจานกับอสมคือกันตัวนี้ แผนกล้างจานกับอสม ฮะ แผนกล้างจานกับอส ปาด
แดดทั้งแดดทั้งฝนกันอยู่นี่ล่ะ
เนี่ย ก็ทั้งว่าคำว่าอสอาสาเนาะอาสาทุกอย่างเอาโลด
ว่ากันไป
อาสา มื้อนี้เป็นวันหยุดนะคะลูกหลานเพิ่นก็มาซอยนะคะซอยเฮ็ดแทนพ่อแทนแม่ มาซอยกันคนละไม้คนละมืออันนี้คือ เอาคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะพี่น้องเดี๋ยวยามกินข้าวถ้าเป็นตาแซ่บจังสิเอิ้นเด้อถ้าบ่เป็นตาแซ่บก็สิบ่เอิ้นเด้อ